ฉันจะเล่าเรื่องสะพานร้างหน้าวัดที่ลำพูนให้ฟังนะ ใครๆ ก็เรียกกันว่า สะพานป้าทุบหัว เมื่อก่อนตรงนั้นเคยมีป้าแก่ๆ คนหนึ่ง ถูกโจรปล้นแล้วฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ว่ากันว่าวิญญาณแกเฮี้ยนมาก ฉันเคยไปลองดีมาแล้ว ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืน ฉันเดินข้ามสะพานคนเดียว ใจก็เต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อม บรรยากาศมันวังเวงสุดๆ ลมพัดวูบวูบ เหมือนมีใครเดินตาม พอเดินไปถึงกลางสะพาน ฉันรู้สึกเหมือนมีเงาอะไรดำๆ วิ่งเข้ามาใกล้ หันไปก็ไม่เจออะไร สักพักก็ได้ยินเสียงตุ๊บ ดังสนั่น เหมือนมีอะไรทุบหัว ฉันกรี๊ดลั่น วิ่งหนีแทบไม่คิดชีวิต กลับมาถึงบ้านไข้ขึ้นเลย เพื่อนฉันก็เคยเจอเหมือนกัน มันบอกว่าเห็นเป็นเงาป้าแก่ๆ ถือก้อนหินเดินตาม ใครที่ชอบลองดีตอนกลางคืน ระวังจะเจอดีเข้าสักวัน เพราะสะพานป้าทุบหัว ของจริง น่ากลัวกว่าที่เล่าลือกันเยอะ